คนนะครับทำงานในภาวะเร่งด่วนเนี่ยมันมีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดไขมันในเลือดแล้วก็ไขมันพอกตับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ สกัดมาจาก น้ำมันรำข้าวจะมีค่าแกมมาไรซานอลสูงมาก ซึ่งค่าแกมมาไรซานอลเนี่ยตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการลด LDL ไขมันตัวเลว ไปเพิ่ม HDL ไขมันตัวดี นี่คือสิ่งที่เขาเก่งนะ แล้วไปลดไขมันในเลือด เพราะฉะนั้นตัวนี้สังเกตได้ง่ายคนที่มีภาวะไขมันในเลือดสูง อันนี้ผมพูดทุกครั้งเลย ให้ดูได้จากตรงนี้ ใครที่ปวด2เส้นนี้บ่อยๆ ตึงๆ คุณมีโอกาสเสี่ยงเป็นภาวะไขมันในเลือดสูง ใครเป็นอยู่บ้าง ปวดและตึงท้ายทอย นี่คือไขมันในเลือดสูงต้องระวัง เพราะฉะนั้นตัวนี้ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำพวกเราก็คือ คนที่ออกกำลังกายน้อยหรือแทบไม่ได้ออกกำลังกายเลย แล้วก็การทำงานนั่งอยู่ในออฟฟิศเป็นเวลานานๆ ปัญหาที่เจอเพิ่มมากขึ้นทุกวันนี้ก็คือไขมันพอกตับ อันตรายมาก ถ้าตับของพวกเราไประบบรวนทั้งร่างกายเหมือนกัน ถ้าคนที่เป็นไขมันพอกตับนะครับ อันนี้ผมให้สูตรเลยนะ เพราะมีทีมงานของผมกินแล้ว work มาก ให้กินเช้า2เม็ดเย็น2เม็ดเลย2เดือนติดต่อกัน ค่าตับจะลดลงในปริมาณที่เกือบภาวะปกติ อันนี้ทีมงานของผมเป็นกิน2เดือนไปวัดจากโรงพยาบาลค่าตับดีขึ้นมาก แต่ถ้าใครที่มีภาวะไขมันในเลือดสูงแล้วก็ไขมันพอกตับนะ เป็นไปได้ถ้าอยากหายจริงๆ พวกพี่ต้องออกกำลังกายเพิ่ม ให้เหงื่อมันออก เมื่อเหงื่อมันออกร่างกายจะไปดึงไขมันพวกนี้อัตโนมัติ มันมีการเบิร์นเพิ่มมากขึ้น วันแนะนำนะตัวนี้ใครมีปัญหาแบบนี้ นะครับ ผม